ครับกลนี้เป็นกลที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ชื่อว่าเขาตรีกูฏนะครับ คำว่าตรีหมายถึงสามนะครับคำว่ากูฏหมายถึงหมายถึงยอดเขานะครับ ถ้ากลนี้ถ้าแปลตามตรงก็หมายถึงว่า ภูเขาสามลูกนะครับ หรือว่ายอดเขานะครับสามลูกนั่นเองนะครับ ก็มีความหมายที่แฝงเอาไว้นะครับ ของ คนโบราณท่านคิดเอาไว้นะครับ ตั้งชื่อเอาไว้นะครับ ก็กำหนดเอาไว้นะครับว่าจะต้อง รุกให้จนภายในสามตาเดินนะครับสำหรับ กลแปลตรงๆว่าสามยอดภูเขาเนี่ยครับ <laughs> ภูเขาสามยอดนี่นะครับ หรือสามยอดเขานะครับ ก็คือเขาตรีกูฏนะครับ ก็เป็นกลที่ดูแล้วก็มีไหวพริบนะครับ ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณนะครับ แก้ปัญหาสำหรับกลนี้นะครับ แต่ก็เป็นกลที่สนุกนะครับ แก้แล้วก็ถ้าแก้ได้แล้วก็จะสนุกนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับกลที่ ยี่สิบเจ็ด เขาตรีกูฏ